ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับ ชาว อำเภอประทายนะฮะตอนนี้ก็ฝายธรรมจักรนะครับ หมู่1นะครับ บ้านหนองเรือตำบลโคกกลางนะครับ ก็ได้ดำเนินการนะครับ ขุด ตักนะครับ ตักจอกแหนออกจาก ฝายนะครับ ที่อยู่ต้นทางนะครับ ขวางทางน้ำไว้นะฮะ แล้วก็ น้ำก็จะดำเนินการไหลไปทาง ลำสะแทบต่อไปนะฮะ อยู่ท้ายฝายก็เตรียมพร้อมรับมือกับมวลน้ำที่กำลังจะไปด้วยนะครับ สวัสดีครับท่าน เกษตร ตำบลโคกกลางครับ
ครับ
สถานการณ์น้ำของตำบลโคกกลางเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ตอนนี้น้ำเยอะครับ น้ำเริ่มเข้าท่วมไร่นาแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำก็ตอนนี้กำลังมาจากทุ่งสว่างนางรำเรื่อยๆ คาดว่าน่าจะ เข้าเยอะครับ ตอนนี้ ครับผม
ครับแล้วการบริหารจัดการต่อไปทำไงครับท่าน
ตอนนี้เรามีหน้าที่เฝ้าระวังความสูงแล้วก็แจ้งเตือนชาวบ้านอย่างเดียวครับ เพราะว่า น้ำอ่ะ อีกเยอะครับ ถึงจะเข้าใกล้หมู่บ้าน ตอนนี้ก็เข้าท่วมไร่นาอยู่นะครับ ก็เราก็คงจะได้แค่ เฝ้าเตือนครับเฝ้าเตือนเฝ้าระวัง
เฝ้าเตือนเฝ้าระวังนะครับเนาะ
ครับ เพราะว่ามันไม่สามารถระบายไปที่ไหนได้อีกแล้ว
ใช่ครับก็น้ำมันก็ต้องไป
ครับผม
ทางของน้ำนะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะกำลังใช้เครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรในการตักจอกแหนนะครับ ที่ขวางทางน้ำอยู่นะครับ นี่ฮะ ตักครับตักขึ้นไปนะ เอาไปทิ้งครับ เอาไปทิ้งมันขวางทางน้ำไว้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ฮะ ไปอ่ะ
ต้องใช้ความชำนาญเป็นอย่างมากนะครับ ในการทำนะฮะ เพราะว่าเครื่องจักรนะครับ มันก็ อันตรายนะครับ การทำงานก็เป็นไปได้อย่างล่าช้านะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผลการดำเนินงานต่อไปเดี๋ยว รอติดตามชมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเอาให้เครื่องจักรทำความ ทำตักจอกแหนไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ